ไฟของพระเจ้ามาถึงประเทศไทยนะครับประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับขอบคุณพระเจ้า สวัสดีครับผมชื่อนายอุเทน เปลื้องกระโทกนะครับและภรรยานะ
ภรรยาสี่เมีย
โรงเรียนในไฟนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเกิดขึ้นจุดประกายกับผู้รับใช้ในยุคนี้จริงๆไฟของพระเจ้านะครับมีฤทธิ์เดชลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ข้อที่สี่สิบเก้านะครับจงรอคอยอยู่บนชั้นบนตามที่พระเยซูทรงตรัสกับสาวกนะครับและในกิจการบทที่หนึ่งและที่สองนี้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา และเราทั้งหลายนะครับเชื่อว่าในยุคสุดท้ายนี้นะครับ เราทั้งทั้งหลายนะครับที่เป็นผู้รับใช้นะครับ และลูกแกะทุกคนที่เป็นลูกพระเจ้านะครับ ถ้า ท่านและผมได้รับไฟจากพระเจ้านะครับงานของพระเจ้าสำเร็จแน่นอนครับ ทำให้เรานั้นมารับใช้พระเจ้าง่ายขึ้นการขับเคลื่อนขับเคลื่อนเนี่ยก็ง่ายขึ้นไม่ว่าจะอยู่ที่คริสตจักรนะครับหรือศูนย์ประกาศหรืออยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนนะครับ เราได้อธิษฐานและขอไฟจากพระเจ้านะเราเชื่อว่าโรงเรียนในไฟจะเป็นพระพรให้กับพี่น้องหลายท่านเมื่อท่านเข้าไป
เสริมอาจารย์อุเทนนะคะว่า ก่อนที่เราจะไปรับไฟโรงเรียนไฟคือเราได้รับนิมิตก่อนว่าให้เราไปรับไฟกับผู้ชายรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้พอเราไปในโรงเรียนไฟ รู้สึกว่าเราไปโรงเรียนไฟคือ คือเหมือนพระพระเจ้ารับตอบคำอธิษฐานของเราว่าเออนิมิตนั้นอ่ะ ต้องให้เราไปรับไฟจาก หัวหน้าคนนั้นคนนี้เราก็ได้ไปรับไฟจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
เราใช้ การอธิษฐานแห่งไฟนะครับเมื่อพระเจ้าแตะต้องเรานะเมื่อเราไปตามชุมชนไปตามหมู่บ้านคนที่ เดินไม่ได้คนหูหนวกเนี่ยเราเห็นการขับเคลื่อนของพระเจ้าขอด้วยสุดใจของเราเนี่ยนะครับทำบรรยากาศเหล่านั้นทำให้คนเหล่านั้นหาย คือการที่อธิษฐานด้วยไฟของพระเจ้าให้พระเจ้านำพาและช่วยเหลือ คนหนึ่งนะครับที่อยู่ สีคิ้วเขาต้องการรักษาเขาเป็นโรคหัวใจเขาเป็นโรคเบาหวานเขาเป็นโรคหลายโรคมากนะครับตัวแห้งผอมเขาก็ได้รับการอธิษฐานเขาก็ล้มลงไปคนนี้เขาตาค้างสรุปแล้วรายนี้นะครับ ไม่หายใจ ไม่หายใจหัวใจไม่เต้นนะครับเอามือไปจับที่ลมหายใจ ก็ไม่หายใจแต่เราเชื่อว่าคำอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานปั๊บเนี่ยเราปลุกให้เขาตื่นขึ้นได้ และเขาและเขาลุกขึ้นในคำอธิษฐานโดยการที่เราให้ไฟของพระเจ้านั้นเผาผลาญสิ่งที่ชั่วออกเรามีความเชื่อเช่นนั้นว่าพระเจ้าทำได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับผมก็เลยประกาศว่าจงลุกขึ้นในนามองค์พระเยซูคริสต์เมื่อพูดเช่นนั้นนะครับ ไฟของพระเจ้านะครับเข้าไปทำนะครับและภรรยาของผมนะครับก็อธิษฐานเผื่ออยู่ตรงนั้นด้วย
ก็หันไปเห็นตาเขาค้าง เราก็จับไปนั่งลง ตอนนั้นได้ยินเสียงพระเจ้าบอกว่าจงเรียกเขากลับมาเราก็ได้เรียกว่าจงลุกขึ้นจงกลับมาเรียกชื่อเขานะคะแล้วก็อาจารย์อุเทนก็มาช่วยอีกกำลังหนึ่ง
ผมไม่มีอะไรให้ครับตามที่อาจารย์เปโตรกับยอห์นนะครับว่าเงินและทองเราไม่มีสิ่งที่เรามีคือองค์พระเยซูคริสต์นะครับผมก็พูดเลยว่า ในนามองค์พระเยซูคริสต์จงลุกขึ้นเขาก็ลุกขึ้นทันทีและเขาก็มีชีวิตขึ้นเขาก็หายใจตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านี่คือเหตุการณ์ที่เราได้สัมผัสเรื่องไฟของพระเจ้านะครับและผมเชื่อว่าพระเจ้าจะไม่หยุดนิ่งแน่ในประเทศไทยของเรานะครับและพระเจ้าจะเคลื่อนมาในยุคนี้ครับ จากกี่ปีก็ตามแต่พี่น้องให้เราทำหน้าที่ของเรานะครับผมเชื่อว่าผู้รับใช้หลายท่านที่ฟังผมอยู่นี้นะครับเชื่อว่าท่านก็เชื่อว่าไฟของพระเจ้ามีจริงนะครับเชื่อว่าพระเจ้าก็จะอวยพรท่านเช่นเดียวกันเมื่อท่านเชื่อเหมือนอย่างที่ผมเชื่อในวันนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ประเทศไทยนะครับในประเทศไทยของเรานะครับคนนครราชสีมาและเฉพาะคนหาดใหญ่นะครับว่างานนี้ห้ามพลาดนะครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาถึง ยี่สิบแปด นี้นะครับจะมีโรงเรียนแห่งไฟนะครับไปจัดขึ้นที่นั่นหวังว่าท่านคงจะไม่พลาดนะครับที่ได้รับเรียกว่าสัมผัสไฟของพระเจ้าพร้อมที่รับใช้ร่วมไปด้วยกันนะครับขอบคุณพระเจ้าณโอกาสนี้นะครับผมก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับให้ได้รับพระพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกคนทุกท่านให้รับกำลังจากพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ